สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาขุดปูเนาะ ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ที่เคยไถทำ <laughs> พนะพนะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราเจอแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมาขุดกันเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆแต่รูไม่ใหญ่ ส่วนจะเป็นตัวเล็กตัวเล็กเราก็เอาเนาะเพราะว่า มันมันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาพัมแปะไปซื้อเอาไปทำอ่อมเนาะเดี๋ยวมาขุดกันเลยค่ะ ขุดเลย นี่ดินไม่แข็งหรอก ดินไม่แข็งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าฝนตกแล้วดินจะไม่แข็ง เราจะเอาจอบไอ้นี่นำ ถ้าเผื่อไม่มีฝนลงนี่สงสัยจะขุดไม่เข้าวะเนี่ย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาจอบนี้มัน มาตาม เราต้องเอาจอบมือมาตามด้วยนะคะ ตัวจะไม่ใหญ่ มันจะเป็นปูนาโคก ถึงแล้ว ต้องใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆอุ้ยดูสิไอโบ ถ้าไม่ใส่ถุงมือได้หนีบมือ เดี๋ยวมาเจออีกหนึ่งอันหนึ่งรู ถ้ามีจอบใหญ่นี่น่ะ เขาก็จะขุดง่าย เพราะว่า แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ถึงแล้ว สองตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ยเหนื่อยเพื่อนๆขุดได้สักพักแล้วเนาะนี่ได้เยอะแล้ว ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมันมีตัวไม่ใหญ่หรอกแต่ว่า มันมันเนาะ ขุดไปก็หอบเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราไปขุดต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เยอะๆจะให้ดูนะคะ ดีนะคะเพื่อนๆได้เยอะแล้ว ได้เยอะไหม มีคนมาช่วยขุด นี่ค่ะได้อีกหนึ่งตัว มีคนมาช่วยขุดเลยได้เยอะ เดี๋ยวจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ได้เยอะแล้ว ได้เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปแบ่งแม่ด้วย แม่มาไม่ไหว แม่แม่จะเป็นลม
หาตัวนั้นมา ตัวนั้นอยู่นะ
กลับแล้วนะเพื่อนๆ พอแล้ว เหนื่อยหิวข้าว เดี๋ยวไปเทดูว่าเราจะได้เยอะไหม กลับแล้วนะ เดี๋ยววันหลังมาขุดใหม่ ได้ยินเสียงการ้องไหม แม้วันนั้นห่อข้าวมาเผลอแป๊บเดียวเอาไก่ย่างเราไปกิน ไม่รู้มันมองเห็นได้ไงเนาะ กา ไอ้กาขี้ขโมย พอบอกกลับบ้านกริบเลยรีบกลับ ยังไม่ถึงบ้านเลยค่ะนู่น ตรงนู้น ว่าจะปลูกผัก ตรงนี้มันมีร่ม ร่มมะม่วงแล้วก็มีเป หิวข้าวเดินยังไม่ถึงบ้านเลย นี่นะคะ โน่นโน่น ก็ว่าจะปลูกผัก <laughs> ถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ หิวข้าวเนาะ เปค่ะเพื่อนๆแกว่งเป ชีวิตบ้านๆเนาะไม่มีอะไรเลยมีแต่ทุ่งนาเดี๋ยวให้ดู ทุ่งนาแดนนี้เลย มีแต่ทุ่งนานู่น ทางนู้น ทุ่งนา แล้วก็ป่ามันตรงนั้นป่ามันตรงนี้ทุ่งนา นี่ก็เปเรา ไปทางนี้ก็บ้าน